สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับครูออยนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูออย ภัคมนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะมานะคะสอนในเรื่องของการพิมพ์ด้วยเสียงนะคะใน Google Doc นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งในขั้นตอนแรกนะคะ นักเรียนก็จะต้องเข้าไปในบัญชีของ Google ก่อนนะคะ อันนี้นะคะคุณครูก็จะเข้าในส่วนของ google.com นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ นักเรียนก็มานะคะที่เข้าบัญชีนะคะของ Google ของตัวเองนะคะเดี๋ยวครูลองนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูลองออกจากระบบก่อนนะคะ เพราะว่าครูเข้าไว้แล้ว แล้วเราก็ลองเข้าใหม่นะคะ ก็คือไปที่ลงชื่อเข้าสู่ระบบ ตรงนี้นะคะ ลงชื่อเข้าสู่ระบบเลย แล้วก็ไปที่บัญชี Google ของเรานั่นเองค่ะ ก็เลือกนะคะ เลือกบัญชี อันนี้ครูเคยเข้าไว้แล้วนะคะ ก็เลยขึ้นให้ แล้วก็ป้อนรหัสผ่านนะคะ แล้วก็กดปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องรอนิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะ วันนี้เมื่อกี้ครูเกริ่นเอาไว้แล้วว่า เราจะมาสอนนะคะ ในเรื่องของการพิมพ์ด้วยเสียงนะคะ ว่าจะทำได้อย่างไรนะคะ นักเรียนก็มาที่ 9 จุดมหัศจรรย์นะคะครูจะเรียกมันว่า 9 จุดมหัศจรรย์นะคะ และนักเรียนก็ไปที่คำว่าเอกสารนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ Google เนี่ยได้พัฒนามานะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าเอกสารได้เลยค่ะ เราก็จะได้หน้านี้มานะคะ ยังจำได้นะคะที่เรียน Google Doc ไปแล้วนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการเริ่มต้นเอกสารใหม่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น Calorie Template นะคะ ที่ในระบบของเรามีให้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมาที่คำว่าว่างตรงนี้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างเอกสารใหม่กันค่ะ ก็ไปคลิกคำว่าว่างนะคะ แล้วก็ระบบก็จะโหลดนะคะ ในส่วนของเอกสารหรือว่า Microsoft Word หรือว่า Google Doc ขึ้นมานะคะ ทีนี้ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นส่วนของเมนูต่างๆนะคะ อันนี้คือคุณครูสอนไปแล้วด้วยนะคะ ยังจำได้หรือเปล่านะทีนี้วันนี้มาหลักๆเลยก็คือ การพิมพ์ด้วยเสียงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็มาที่คำว่าเครื่องมือค่ะ นักเรียนก็คลิกคำว่าเครื่องมือได้เลยนะคะ ถ้าของใครเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเขียนว่า tool นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ มันจะมีคำว่าพิมพ์ด้วยเสียง เห็นไหมคะ เป็นรูปไมโครโฟนนะคะ นักเรียนก็คลิกไปเลยนะคะ เครื่องมือพิมพ์ด้วยเสียงค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมี หน้าต่างหรือว่าไอคอนนี้มาใช่ไหมคะมีเป็นรูปไมโครโฟนนะคะแล้วก็คลิกเพื่อพูดนะคะเดี๋ยวเราลองกันตรงนี้จะเป็นภาษานะคะนักเรียนตรงนี้ค่ะตอนนี้ของครูก็จะเป็นภาษาไทยนะคะเราเลือกภาษาอย่างอื่นได้เหมือนกันคลิกที่สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ค่ะแล้วเราก็เลือกนะคะว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอะไรก็ตามแต่นะคะเดี๋ยววันนี้ครูจะลองให้2ภาษานะคะก็คือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูเลือกภาษาไทยก่อนนะคะอันนี้เนี่ยจะเหมาะเลยเหมาะกับคนที่ ขี้เกียจพิมพ์นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ว่าเอกสารของเราเนี่ยจะมีหลายๆหน้าเนี่ย100หน้า10หน้าเนี่ยเราก็สามารถ ใช้งานนะคะผ่านการพิมพ์ด้วยเสียงของ Google ได้นะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะนักเรียนมาจัดรูปแบบตัวอักษรอะไรไว้ด้วยก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะได้ง่ายๆเลยสมมตินะจะได้เห็นภาพชัดๆหน่อยครูเลือกเป็นสัก50เนาะให้นักเรียนได้เห็นภาพชัดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะด้วยภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวคุณครูลองดูซิ ลองสักประโยคย่อหน้าหนึ่งนะคะ เริ่มนะคะ หนังสือเรียนเล่มนี้ เหมือนครูอยู่นี่นะครูไม่ได้พิมพ์นะ โอ้โหเห็นไหมคะครูพูดไปมันก็พิมพ์ไปเลย โอเค นะคะ หนังสือเรียนเล่มนี้ออกแบบมา เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมในแบบฝึกทักษะ ผู้สอนสามารถจัดการเรียนรู้ ครบทั้ง 40 ชั่วโมง ทั้งนี้ หนังสือเรียน ได้แนะนำแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติม เชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ต่างๆ เป็นแหล่งเรียนรู้หรือสื่อประกอบการจัดการเรียนรู้ ดังนั้น เพื่อให้การจัดการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จึงควรมีเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่สามารถ เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ และควรติดตั้ง โปรแกรม ป้องกันไวรัส และป้องกันโฆษณา เพื่อไม่ให้รบกวน การเรียนรู้ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ครูไม่ได้พิมพ์เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นการพิมพ์ด้วยเสียงนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ครูทำให้มันเห็นภาพชัดๆนะคะ ตัวใหญ่ๆหน่อยนะ ทีนี้เวลานักเรียนทำเองอ่ะเราอาจจะเป็นตัวใหญ่ก่อนก็ได้แล้วเราค่อยปรับเป็นตัวเล็กนะคะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนภาษากันบ้างนะคะ ลองเป็นภาษาอังกฤษดูบ้างเนาะคุณครูเลื่อนนะคะ แล้วก็มาคลิกที่ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เริ่มเลย แล้วก็กดปุ่มที่รูปไมโครโฟนนะคะ มือคุณครูอยู่นี่นะ Hello, my name is Teacher. 1 2 F Icon Wikipedia Police Station Microsoft Google Microsoft Office Microsoft Excel Microsoft PowerPoint Photoshop Bye โอเคค่ะ นักเรียนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีบางคำใช่ไหมคะที่ไอสิ่งที่คุณครูพูดไปเนี่ยจริงๆแล้วครูพูดอีกคำหนึ่งแต่ว่าโปรแกรมหรือว่าเครื่องเนี่ยมันไป แปลเป็นภาษาอีกคำหนึ่งอะค่ะคือติดที่ครูเองก็คือภาษาอังกฤษครูไม่ค่อยถนัดไงแล้วก็สำเนียงการออกเสียงนะคะมันก็เลยได้ประมาณนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ก็คือให้นักเรียนรู้ว่ามันมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่สามารถพิมพ์ด้วยเสียงได้นะคะอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนมีของเล่นใหม่แล้วใช่ไหมคะทำให้เราสบายไปเลยเห็นไหมคะเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างนี้เราก็ควรศึกษาไว้ด้วยนะคะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวครูจะไปลองฝึกนะคะการพิมพ์ด้วยเสียงกันดีกว่าค่ะน่าสนุกดีนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นอย่าง